สวัสดีครับ นี่เป็นขั้นตอนการทำเรือเจ้าแม่สายฟ้าจังหวัดน่านนะครับ เป็นเรือที่โด่งดังมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ เป็นเรือที่มีเอกลักษณ์ลายไทยสวยงามลำหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับ แล้วก็คิวนี้นะครับก็ เป็นคิวที่นะครับที่ได้จำลองเรือเจ้าแม่สายฟ้านะครับ ก็มีการเตรียมการไม้นะครับ โดยหาจุดกึ่งกลางนะครับแล้วก็มีการวาดนะครับ รูปร่างรูปแบบของเจ้าแม่เรือเจ้าแม่สายฟ้านะครับ ตามต้นฉบับนะครับ สังเกตว่าวิธีนี้นะครับ เรือที่ออกมาเนี่ยนะครับ จะไม่บิดจะไม่เบี้ยวนะครับ แล้วก็เรือลำนี้นะครับ ผมได้คัดไม้สักทองพิเศษไว้ให้นะครับสำหรับเจ้าของเรือนะครับ สำหรับขั้นตอนการทำนะครับ ผมจะมีการแบ่งนะครับ ความห่าง ของแต่ละจุดไว้นะครับโดยที่ความห่างนี้นะครับ จะมีการทำนะครับประมาณ สิบ เซน นะครับ ของแต่ละขั้นตอนนะครับ โดยที่เรือเจ้าแม่สายฟ้านะครับ เรือ ห้าสิบห้า ฝีพายนะครับ เรือสำหรับมาตรฐานของผมเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนนะครับ เฉพาะตัวเรือนะครับ ก็จะมีการแบ่งเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ของไม้นะครับ เพื่อที่ว่าเรือจะได้ออกมาให้สมดุลให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับสำหรับ ด้านหลังนะครับ สังเกตนะครับ ผมจะมีการทำเส้นนะครับ ตรงจุดกึ่งกลางให้ตรงกันนะครับ เพื่อเวลาปัดเนี่ยนะครับ เรือการปัดเนี่ยนะครับ จะได้สมดุลนะครับ โดยที่จุดศูนย์กลางนี้จะช่วยให้เรือมีความสมดุลให้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเรือเจ้าแม่สายฟ้านะครับ แล้วก็เตรียมพบกับขั้นตอนต่อไป นะครับสำหรับการทำเรือจำลองเจ้าแม่สายฟ้า นะครับผม ขั้นตอนการประกอบเรือเจ้าแม่สายฟ้านะครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับ ก็คือการใส่แบบนะครับไม้กลางนะครับ ที่เป็นที่สำคัญมากนะครับ เรือจะสวยไม่สวยก็คือตัวนี้นะครับ สังเกตว่านะครับผมจะมีการทำที่ จุดกึ่งกลางนะครับของไม้แบบนะครับ เพื่อให้เกิดความสมดุลนะครับ เราจะมีการขีดเส้นนะครับ เส้นต้องตรงกันนะครับสำหรับการประกอบเรือนะครับ สำหรับไม้ที่ใช้นะครับ ท้องเรือตรงนี้นะครับ จะกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่ เซนนะครับ แล้วก็หนาอยู่ที่ ศูนย์จุดหก เซนนะครับ ที่สำคัญนะครับ ไม้ทั้งสองด้านนะครับ ความหนาจะต้องเท่ากันนะครับผม โอเค แล้วพบกันกับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็นี้นะครับเป็นขั้นตอนนะครับสำหรับการที่เราก่อนที่เราจะขึ้นแท่นหนุนนะครับแท่นจัดทรงนะครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับเรือเจ้าแม่สายฟ้าลำนี้นะครับก็มีสังเกตไม้ไหมครับลายไม้จะสวยมากนะครับเพราะว่าเราต้องการโชว์เนื้อไม้นะครับเพราะว่าลำจริงก็โชว์เนื้อไม้นะครับ สำหรับตัวที่ต้องระวังนะครับก็คือนะครับเราจะมีการใช้ขี้เลื่อยนะครับใส่ตรงนี้ก่อนนะครับทั้งสองด้านนะครับสาเหตุเพราะอะไรครับ เราจะใช้ขี้เลื่อยนะครับและกาวร้อนใส่นะครับเพื่อเป็นตัวยึดนะครับไม่ให้เวลาเราดัดไม้เนี่ยนะครับมันจะเกิดรอยอ้าตรงนี้นะครับมันจะไม่แนบสนิทนะครับ สังเกตครับเวลามันโค้งเนี่ยนะครับถ้าใครไม่ได้ยึดก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นอะไรที่มาจัดทรงภายหลังยากมากนะครับผม นี่ครับลายไม้สวยนะครับ โอเค นะครับผมสำหรับเรือเจ้าแม่สายฟ้านะครับรอพบกับขั้นตอนต่อไปนะครับ นะครับ หลังจากที่เรามีการนะครับตีแบบแล้วนะครับเราก็จะนำมาขึ้นแท่นนะครับและจัดทรงนะครับในการจัดทรงนะครับเราก็จะมีการขีดขอบนะครับเพื่อเล็งนะครับรัศมีก่อนนะครับว่าเรือได้ฉากได้นี้มันจะได้ดูง่ายนะครับใช้สีทาได้นะครับแล้วการใช้นะครับในการเชื่อมไม้สามแผ่นให้ติดกันนะครับสังเกตนะครับผมจะใช้ ขี้เลื่อยนะครับและใส่ด้วยกาวร้อนนะครับห่างกันตามจุดที่ผมมาร์กไว้นะครับข้อดีของตัวนี้นะครับก็คือจะประหยัดนะครับ กาวร้อนนะครับผมต่อเรือสามลำเนี่ยนะครับใช้กาวร้อนประมาณสามหลอดเท่านั้นนะครับ เตรียมพบกับขั้นตอนการเก็บหยาบนะครับเก็บแผลหยาบในขั้นต่อไปนะครับ นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็คือการเก็บแผลนะครับโดยที่ผมนะครับจะใช้ขี้เลื่อยผสมกาวนะครับเก็บแผลข้างในนะครับ หนึ่งถึงสอง หรือสามครั้งนะครับขึ้นอยู่กับแผลว่า เรือลำนั้นจะใหญ่หรือไม่ใหญ่นะครับสังเกตว่านะครับผมจะเก็บแล้วรอให้นะครับกาวแห้งสนิทก่อนนะครับแล้วค่อยดำเนินการต่อไปนะครับสำหรับเรือลำนี้ก็คือเจ้าแม่สายฟ้านะครับเก็บข้างข้างนอกข้างในนะครับผม ครับ หลังจากที่มีการเก็บนะครับแผลหยาบด้วยขี้เลื่อยผสมกาวแล้วนะครับ เราก็นำมาตากแดดไว้ หนึ่งถึงสอง วันนะครับเพื่อให้ แผลที่เราเก็บด้วยกาวเนี่ยกับขี้เลื่อยเนี่ยแข็งตัวนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับผม นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็คือการเริ่มขุดนะครับเรือด้านในนะครับ สังเกตไหมครับก็จะมีลักษณะเหมือนการทำเรือจริงครับประเภทเรือขุดนะครับเพราะเรายังคง ขั้นตอนนะครับคล้ายๆเรือจริงอยู่นะครับ ขุดก่อนนะครับ ในการขุดเนี่ยนะครับถ้าแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ การขุดเนี่ยข้างบนนะครับจะให้บางนะครับกลางก็จะบาง ลงมานะครับและใต้นะครับอาจจะเหลือเหมือนไม้เดิมไว้นะครับเพราะว่าในขั้นตอนต่อจากนี้นะครับเราจะมีการใช้เครื่อง นะครับในการขัดนะครับเพื่อความสวยงามและรวดเร็วนะครับผม